อันนี้มีวะ
นี่เป็นเพจมัน
เออ
อ่ะเอาไป
มึงถือ เดี๋ยวคุย
พันโค81ไม่ถูกบอกว่าอย่างก่อน
แม่เปิด
<coughs> ทำไปถามไหมดิยังไม่มั่นใจ
เอาเลยต่อเลย อัดคลิปไปนะ
อาชีพยุติ
อัดคลิปอยู่
ถุงมือ
นี่
วิเศษ
อันนี้มันแพมเพิร์สติก โอ้เด่นมาก
ดังป๊อกอีทป๊อก ป๊อก
อีกแบบแบบ
ป๊อก ป๊อก
โอ้โหอย่างดี
คือหามีซื้อยังบ่ได้อยู่ เอาแม่อีเปิดของเขา เอาวะ ขอบใจ
ไปบ้านเบียด
เนี่ยตังนี้
เด็ก
ไปเบิ้งห้องยายกันนะเต็มไปตามเสียยายเต็มไป
เวปะ
เบิ้งกันนะ
ขึ้นโรงเรียนไง
เฮ็ดได้เต็มไป
ครับผม
เต็มแล้วพอออกมา
ครับครับ
ยาย
ครับยัก นอกนอกคอม
นอก คมคมคม คม เต็มยังดูให้หน่อย โอเคเต็มแล้ว
พูดกับใคร
พูดยังไง พูดกับโทรศัพท์
อ๋อ เต็มแล้ว
ตี เหยียบเลย
เต็มแล้วก็ออกมาให้ยาย
เต็มแล้วมาเอา
เอามาให้ยาย มีใครซาดไว้อีกไหม
ไม่
ของพ่อเธอไปไหนล่ะไม่ซาดเหรอ
น้องพ่อก็อยู่กับพ่อไง มาแล้วครับ
สวัสดีครับคนหน่อไม่มีข้างใหญ่
คือไฟไหมอหย่างวะ
เสียงนี้ ของ
ไปกระโดดเล่น
ไฟไหมหมอผู้ใดที่หยัง
อ๋อ
เฮ้ยกันเปิดพัดลมไม่ได้ เฮ้ยเปิดพัดลมไม่ได้ โอ้ย
มึงยังไม่เสียบปลั๊กอ่ะ
งงมาก
เออ มันหมุนติ้วติ้ว ข้างหลังมึง
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวพาไปดูแดดประเทศไทยครับ โอ้จ้า
เล่น Roblox ไหม
ฮะ
เล่น Roblox ไหม
จะถามคุณผู้ชมดิจะเล่นกับเขาไหม
เล่นไหม
เล่นถามเขาดิ
เล่นไหม ฮะ
อยากจะเล่นเหรอ นี่
แต่ตอนนี้ Roblox เข้าไม่ได้
เดี๋ยวลงแบบน้ำกูไม่ใช่ ลงไปหาอะไรเล่นกัน
ลงไปหาที่เล่น
ทาแป้ง
เอา
โอเค
3 4 5
อันนี้เป็นให้อาเซียสิไซ โอ้เด็ดจ้าเหลือเกิน ดูบอลที่ครับน้องๆโอ้
ให้ทุกคนเลือกว่าจะเล่นแบบได้
โหแดดโคตรร้อนเลยชอบลม แดดร้อนหนัก แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
ทำไม
ทีมซิมูเลเตอร์
ตึง ไม่กูไม่อาบ
หมายถึงว่าใครจะส่งสัตว์เลี้ยงให้ตังบ้าง ใครจะส่งสัตว์เลี้ยงให้บ้างนี่ ฮะ
เห็นไหม มา
ใครจะส่งให้บ้าง
ผมจะพาเขาเล่นเกมดูเกมเขานะครับ
Paint Simulator ทำไมมันไม่โฟกัส
โอเค
ไม่เป็นไร ไม่โฟกัสก็ช่างมัน
เบสิเน่เสีย
ก็หลุด
หลุดเลย ใช่หลุด
ทำไมเดี๋ยวแป๊บนึง
เขาหลุดครับจังหวะนี้ ต้องคุ้มให้มันโฟกัสดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอาไอ้ห่านี่
ไม่ติด มันจะทำยังไง ให้มันติด
ไอ้นี่โง่เนาะ
ฉันต่อแล้ว นี่
โอ้ กว่าจะได้ใช่ไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งยังหลุดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอออกแล้วเข้าใหม่กัน
กล่องก็เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปทาแป้ง
อย่าค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวมันมั่ว
ถ้ามัวแล้วมันจะเป็นอะไร
มันก็จะตาย
ไม่ขาวขึ้นเลยโลก กูขาวเลย ไม่มัวแต่ว่าโลกขาวอีก
มาไม่เอาหรอกอาจจะไม่ได้รักเอา
เนี่ย จะเป็นแล้วอ่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายเอาอีก
Paint Simulator
วายเพน
แต่มันเข้าไม่ได้นี่แหละความหวังสุดท้าย
ผมจะตีลังกาให้ดูครับ เบ้เอาขาออกหน่อย กิ้ง อุ้ยอะไรนะครับตอนนั้นผมตีไม่ได้ นี่
กล้องไม่เห็น
คนเฟี้ยวไหมครับ
กล้องไม่เห็น
เอาเหรอ <laughs> แค่นี้ ถือกล้องให้กูหน่อย
มา ยากมายัง ไม่ยากมาเอามาอย่าไม่ยากกันยังไม่
ผมจะตีลังกาให้ดูนะครับ
หรอก
ออกนะครับออกใกล้ๆนะ นี่ข้างแล้วครับ มาผมครับ
What แค่นี้
บ๊ายบายครับจบเกม